ทำไมคนเราเนี่ยอยากมีความสุขทุกวัน อยากร่างกายแข็งแรงทุกวัน อยากรูปงาม อยากสวยอยากหล่อ อยากร่างกายพลามัยที่แข็งแรง ก็ต้องทำบุญทำทาน ทำบุญบ่อยๆทุกวัน เหมือนผู้สูงวัยที่อยู่ตามชนบท เมื่อท่านวัยถึงวัยนี้ท่านก็จะทำบุญทำทาน ยิ่งช่วงเข้าพรรษา มีพระภิกษุลูกหลานได้บวชร่ำเรียนเข้าพรรษา เพื่อสืบต่อพระพุทธศาสนา ถ้าท่านสามารถปฏิบัติธรรมสวดมนต์ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทานเอาไว้ ท่านสามารถได้ดวงปฐมมรรคดวงใสอยู่ที่ศูนย์กลางกายที่ 7 นั่นจะเป็นความสุขของท่าน และปู่ย่าตายายพ่อแม่จะได้บุญจะประมาณไม่ได้ เพราะจิตใจผ่องใส ผู้รับปฏิคาหก และผู้ที่ทำบุญทำทาน ย่อมได้รับผลจากปฏิคาหกทั้งหลายเหล่านี้ ความสุขความสว่างอยู่เกิดในใจในกาย จากผู้ประพฤติปฏิบัติตามแนวของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บุญก็จะส่งผลเป็นพระทักขิไณยบุคคลสมบูรณ์แบบ เราจงลงมือทำทุกวัน ทำบุญบ่อยๆ บุญจะส่งผลให้เราได้รูปสมบัติ ทิพสมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติโดยพร้อมเพรียง